คันนี้ถือว่าเป็นรถที่คุณภาพดีมากๆ เป็นรถสภาพแบบเอาง่ายๆก็คือป้ายแดงอะรถป้ายแดงในราคามือสอง สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice ต้อง Emperor ครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมมากับ Nissan TERRA ขับ สี่ สองจุดสาม VL อีกแล้วนะครับ คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ คันนี้รถป้ายแดงราคามือสองนะครับ เนื่องจากคันนี้วิ่งเพียง สองหมื่น เท่านั้นเอง คุณผู้ชมครับ วิ่ง สองหมื่น นี่คือน้อยมากๆนะอ่าแล้วคันนี้พิเศษกว่าทุกคันที่เป็นมือสองเราตอนนี้คือคันนี้มีชุดแต่ง Energetic ครับผม คันนี้บอกเลยว่าชุดแต่งออปชันเขาแต่งเต็ม ถ้าทุกคนสังเกตครับ ตัวใหม่ป้ายแดงนะครับที่อาร์ตรีวิวไปล่าสุดเนี่ยที่อาร์ตไปเปิดโฉมให้ดูเนี่ยเป็นตัวก่อนที่จะ minor change นะครับ V-Motion ข้างหน้าเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเงา แต่คันนี้นะครับก็ยังเป็น V-Motion สีเงิน แต่ชุดแต่ง Energetic ครับ คุมรอบคันครับ ไม่ต้องห่วงคันนี้เป็นชุดแต่งที่แบบ ต้องบอกว่าถ้าราคาเปิดตอนนี้ป้ายแดงอยู่ล้านกว่าๆล้านสี่นะครับผม แต่คันนี้รถป้ายแดงในราคามือสองวิ่งแค่ สองหมื่น ผมถือว่าเป็นป้ายแดงเลยนะ เพราะว่ามันวิ่งน้อยจริงๆนะครับ ราคาคันนี้นะครับเปิดอยู่เพียง เก้าแสน นะครับผม เก้าแสน จริงๆ หายไปเท่าไหร่อ่ะโหหายไปประมาณ สี่แสน ห้าแสน นะครับผมคือหายไปเยอะจริงๆนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปรู้จัก Nissan TERRA ขับ สี่ สองจุดสาม VL Energetic กันให้มากขึ้นดีกว่า ไปดูกันครับ ครับผมอย่างแรกนะครับ เจ้า Nissan TERRA คันนี้อะไรที่มาใหม่บ้าง ปี สองพันสิบแปด ครับผม คันนี้ยังเหมือนเคยนะครับ ชุดแต่ง V-Motion นะครับ เป็นกระจังหน้าที่สีดำเท่านั้นนะครับ ส่วนตรง V ก็ยังเป็นตัวสีเงิน พร้อมโลโก้นิสสันที่เป็นสีเงินนะครับ ถ้าอะไรที่มาใหม่อ่าชุดแต่งไงครับ ผมไม่ค่อยพูดนะ ชุดแต่งเนี้ยเพราะว่านานๆทีจะมาแล้วเป็นชุดแต่งที่โหล้ำมากบอกเลย ชุดแต่ง Energetic ครับ วันนี้ขอพูดถึงชุดแต่งนิดนึงนะครับ ชุดแต่งเขานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตของเขาทั้งชุดเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเทอร่าคันนี้จะดูหล่อแบบแปลกๆนะครับ ถ้าตัวใหม่เข้ามานะครับ ชุดแต่งที่เขาจะนิยมใส่ยังไงก็เป็น Energetic ครับ ผมรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะชุดแต่งนี้มันทำให้เทอร่าดูมีมิติครับผม ไฟนะครับผมเป็น แอล อี ดี เหมือนเคยนะครับ ก็ปกติครับสำหรับ Nissan TERRA ขับ สี่ นะครับ ที่ใหม่ก็คือ Energetic นั่นเองนะ แต่ยังมีตัวใหม่นะครับ คลิปที่แล้วผมรีวิวไปแล้วนะครับ อันนั้นเป็นป้ายแดงเลยเป็นตัว demo นะครับ คันนั้นก็มีออปชันที่แปลกใหม่ออกมาเลย ในราคาหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ แต่เป็นตัว demo warranty เราเดินละ เราก็เลยเอามาขายได้เลยนะครับ ส่วน demo นะ แต่ว่ามันไม่มีใครเคยเอาไป test drive หรือว่าทดลองขับนะครับ คันนั้นรับรองว่าคุณได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าชุดแต่งและออปชันนั้นจริงๆต้องสั่งนานนะครับ อย่าง Energetic เนี่ย ขอบยางนะครับผมเป็นขอบยาง สิบแปด เหมือนเคยนะครับ ยางก็หนานะครับ แม็กเห็นไหมแม็กเนี่ยเป็นแบบ Royal Alloy นะครับ แม็กก็ยังเงา นะแม่แบบนี้จริงๆก็พ่นด้านได้นะครับ ดูเบ้าโช้คครับ เบ้าโช้คเขาก็ยังกริบนะฮะเหมือนเคยตัวนี้วิ่ง สองหมื่น ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละนะ รถที่เรารับมานะครับ Nissan TERRA หลายๆคันเนี่ยผมยอมรับเลยนะไม่ได้อวยนะครับไม่ได้อวยในส่วนของโชว์รูมนิสสันเรนชอยนะ เป็นเทอร่าน่าจะเป็นที่ขายดีที่สุดแล้วเพราะเนื่องจากเทอร่าที่เรารับมาเนี่ยมีมาตรฐานรับรองจากป้ายแดงนะครับนั่นคือนิสสันมอเตอร์นะครับรับรองว่ารถทุกคันที่เป็นเทอร่าที่เรารับมาเนี่ยไม่เคยผ่านการชนแน่นอนครับพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จมน้ำนะครับน้ำเข้ายังไม่มีเลยครับ เป็นรถสภาพแบบเอาง่ายๆก็คือป้ายแดงอ่ะเป็นรถสภาพแบบเอาง่ายๆก็คือป้ายแดงอ่ะแค่มาแค่มันมีเลขไมล์ที่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับสภาพรถคืออย่างนี้เลย ครับในส่วนของข้างหลังเขาเนี่ย กล้องนะครับ Nissan TERRA เป็นกล้องรอบคันอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นได้ตรงนี้นะครับที่ชัดเจนตรงนี้อีกนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเหมือนเคยนะฝากระโปรงเนี่ย เป็นไฟฟ้าครับเหมือนเคยเลยนะครับสำหรับตัวขับสี่ฝากระโปรงไฟฟ้ากระโปรงหลังนะครับแล้ว มีในส่วนของเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับคอยกันรับรองว่าเสียงเซ็นเซอร์เนี่ยมันเตือนแบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดแบบชัดเจนมากนะครับรับรองว่าคุณได้ยินเนี่ยรับรองเลยมันจะช่องชนแน่นอนนะครับเพราะเขาจะเตือนนะครับระยะในการเตือนเนี่ยบางคันนะครับเสียงตี๊ดตี๊ดตี๊ดเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ คำว่าเสียงในระยะการเตือนที่ว่าเอ้ยรถคุณกำลังจะชนแล้ว อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากคือผมฟังแล้วแบบผมเป็นคนถอยรถและรถใหญ่เนี่ย ผมแบบสายตาไม่ค่อยดีนะครับในการมองข้างหลังหรืออะไรแบบเนี้ย ก็กลัวที่จะชนนะครับแต่เทอร่าคันนี้ โอ้โหบอกเลยว่าแค่ใกล้คือเขาใกล้สัญญาเขาจะเปลี่ยนเขาจะไม่แค่ติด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 มันต้องตีดครับส่วนข้างหลังนะครับเวลาปิดก็กดตรงนี้เหมือนเคยนะครับ ทุกคนครับ Nissan TERRA คันนี้ ชุดแต่ง Energetic เขาเนี่ยข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่าโคตรกิ๊บเก๋ยูเลกานะครับข้างหลังเขาเนี่ยเป็นชุดแต่ง Energetic ที่ท่อนะครับมีถึงสี่ท่อนะครับแต่ท่อมันไม่มีเสียงนะมันเป็นท่อหลอกนะครับแต่ก็เป็นท่อที่ประดับแล้วก็ทำให้รถดูมีคลาสและก็ดูสปอร์ตมากขึ้นครับท่อเขาเนี่ยเป็นสีเงินนะฮะตรงปลายเนี่ยขอบปลายเนี่ยสีเงินส่วนตรงข้างในอะครับที่มันเป็นตัวท่อมันเนี่ย เป็น Kevlar นะครับรับรองว่าขับบนถนนเนี่ยอย่างเด่นและก็โคตรจะเท่เลยครับ ครับผมสำหรับภายในรถครับคันนี้บอกเลยว่าเหมือนเคยเป็นตัวขับสี่ครับเพราะฉะนั้นออปชันนี้ก็คือแบบ full option แน่นอนนะครับอย่างแรกครับทางขวานะครับทุกอย่างเป็นไฟฟ้ากระจกเป็นไฟฟ้านะครับล็อกตัวล็อกรถเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับกระจกข้างซ้ายขวาก็อยู่ตรงนี้ปรับได้นะครับข้อต่อไปนะในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction และ cruise control ในตัวระบบของพวงมาลัยเนี่ยเป็นสามก้านนะครับขับขี่แบบ พี พี วี ก็หนักอยู่แล้ว เหมือนเคยครับ เหมือนกับ Terra ที่ผมรีวิวนะครับ คันนี้แตกต่างแค่ว่าเป็นชุดแต่ง Energetic เท่านั้นเองนะครับผม ครับผมในส่วนของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์เป็นทั้งแอนะล็อกและดิจิตอลบอกค่า สี่ ล้อนะครับในตัวการขับเคลื่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้เห็นไหมที่ผมบอก สองหมื่นห้าพัน เองนะครับ วิ่งไปนิดเดียวรถจากทาง Nissan Motor นะครับผม ตัวปรับ Trip Reset อยู่ตรงนี้ ปรับค่าแสงตัวหน้าจอดิจิตอลที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับอ่าเรือนไมล์นะครับก็คงเอกลักษณ์ของเจ้า Terra นั่นเอง ผมยังไม่เห็นตัวใหม่เหมือนกันว่าตัวใหม่ที่จะมาเนี่ยเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ แต่ทรงของตัวภายนอกรถเนี่ยเห็นแล้วนะครับผมในส่วนของหน้าจอเขานะครับในการดูข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Navigator เมนู ค่าฟังวิทยุ หรือจะเป็นบลูทูธต่างๆ หน้าจอ Kenwood ครับ Kenwood เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นหน้าจอที่ใช้ง่ายมากๆ และได้มาตรฐานของตัวรถนะครับ สำหรับตัวแอร์นะครับมาพร้อมระบบ Dual Air นะครับปรับค่าต่างๆ ต่างกันได้แต่พัดลมนะครับเป็นตัวเดียวกัน Air Standard สี่รูซ้ายกับขวาสุดนะครับซ้ายสุดขวาสุดเนี่ยเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็น Standard ขึ้นลงซ้ายขวาได้อย่างเดียวนะครับนี่ก็คือจุดเด่นของ Terra นะครับมาพร้อมข้างหน้าเนี่ยมันเป็น power outlet นะครับหรือที่วางของด้วยนะตรงนี้ใส่ผ้ายางเข้าไปได้ก็จะสามารถวางโทรศัพท์อะไรได้นะครับปกติอ่าแอร์แบ็กเขาเนี่ยบอกเลยว่ารอบคันนะครับแอร์แบ็กของ Terra เนี่ยรอบคันปลอดภัยเหมือนเดิม เบาะเขานะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เฉพาะคนนั่งทางขวา เบาะเป็นเบาะแบบขั้นบันไดเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแท้เบาะสุขภาพนั่งสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะครับมีหน้าจอดูหนังให้ด้วยนะครับจะอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับกระจกเขาเนี่ยสามารถนะครับปรับได้นะครับ เลือกได้หรือเซตได้นะครับกระจกเนี่ยมันจะมองหลังด้วยนะกระจกนะครับผมก็สามารถปรับในส่วนของค่ามองหลังเนี่ยเห็นไหมมีสามร้อยหกสิบองศานะครับมีกล้องหลังที่แบบระดับซูมนะครับมันซูมเข้าไปเลยนะครับแต่สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยก็คือแบบ เอช ดี เลยชัดเจน การวัดค่าสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นรอบคันได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นการขับขี่หรือการถอยคันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายถ้าพูดถึง Terra ขับสี่เนี่ยอย่างแรกที่ผมต้องแนะนำนำเสนอเลยนี่ครับระบบออปชันในการขับขี่ four wheel drive ครับมีแบบ two wheel drive ก็มี โฟร์ เอช นะครับ push หรือ โฟร์ low นะครับ โฟร์ เอช นะครับหรือว่า โฟร์ high นั่นเองคันนี้นะครับผมจะช่วยในการขับสี่ได้เร็วหรือจะขับสี่แต่ล็อกความเร็วไว้ที่ระดับความช้านั่นเองคุณสามารถเลือกการขับขี่ได้ตามใจของคุณนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เป็นการขับสี่ที่โอ้โหตอบโจทย์มากคุณอยากขับสี่แบบผมเลือกเองว่าผมจะขับเร็วเท่านั้นน่ะคุณก็ปรับไปตรงนี้ครับคุณเลือกเองว่าคุณจะขับช้าในการปรับสี่คุณกดทีนึงครับปรับไปที่ low นะครับผมแค่นี้เองนะครับแต่ผมปรับเป็น two wheel ได้นะครับ ใช้ง่ายดีนะครับผมชอบขับ สอง มากกว่าสำหรับผมนะ โอเค แต่ถ้าขับ สี่ ก็เร็วนะครับ ส่วนเบาะข้างหลังเนี่ยอ่ามันเป็นต้องพูดว่าเป็น automatic ละกัน automatic ของเขาเนี่ยปรับซ้ายและขวาเนี่ยกดทีนึงนะครับ มันจะพับเบาะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะรับรองว่าสบายแน่นอน สะดวกต่อการใช้งานด้วยนะ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหลังรถกัน ครับผมนอกจากแอร์ที่มีข้างหน้าถึง สี่ ตัว และยังมาพร้อมแอร์ข้างหลังที่ปรับระดับได้อยู่ตรงนี้ครับ บนหัวของเราเลยนะครับสองจุด ข้างหลังนะครับยังมีอีกนี่แถว สอง ครับแถว สาม มีอีก สอง ทั้งหมดมี สี่ ตัวบวกข้างหน้านะครับ อีก สี่ ตัวเป็น แปด ตัวนะจ๊ะแอร์คือเย็นฉ่ำๆแน่นอนนะครับ แต่ไม่มีแอร์ข้างนะคันนี้ครับในส่วนของหน้าจอดูหนังครับเห็นไหมหน้าจอเขานะครับผมก็เป็นหน้าจอได้มาตรฐานนะครับเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะครับวางให้ดูหนังได้ ข้างหน้าก็ดูได้ข้างหลังก็ดูได้เป็นไงเพียบพอไหมไม่ต้องพึ่ง Apple CarPlay นะครับผม Android นะครับไม่ต้องพึ่งเลยหน้าจอนี้ก็ใช้กับ Kenwood ได้ปกตินะครับส่วนข้างหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกกดปรับตรงนั้นเบาะก็จะเลื่อนพับเก็บนะครับสามารถนั่งข้างหลังได้ แล้วข้างหลังครับพี่มันปรับได้อีกไหมข้างหลังปรับได้ครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับในส่วนของหน้าหลังเนี่ยผมบอกเลยนะสเปคของตัวรถนะครับเหมือนเดิมนะ รถคันนี้นะครับด้วยการการันตีจาก Nissan Motor มีการตรวจสอบ Inspection มากกว่า ยี่สิบสี่ จุดนะครับผมเราตรวจสอบภายในรถเนี่ยไม่พอเราตรวจสอบภายในห้องเครื่องคัสซีทุกอย่างรถต้องไม่เคยจมน้ำไม่เคยอาบน้ำและไม่เคยชนหนัก เพราะฉะนั้นนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถที่คุณภาพดีมากๆอ่า โอเค ประมาณนี้ครับผมในส่วนของภายในรถและนอกรถครับ ต่อไปไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันบ้างว่าคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Nissan TERRA สองจุดสาม VL ขับ สี่ คันนี้ ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับผมจะมีพนักงานของทาง Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับคอยให้ข้อมูลให้รายละเอียดต่างๆนะจ๊ะครับผมคันนี้นะครับโปรโมชั่นหลักๆของเรานะครับผมอย่างแรกครับมีพรบนะครับผมและในส่วนที่พิเศษของเขานะครับคันนี้มี Extend Warranty นะครับผมรับรองว่าต้องถูกใจแน่นอน ลูกค้าท่านไหนถามว่าเอ้ยน้องมันมือสองอ่ะมันมี warranty เสริมให้พี่ไหมโอ้พี่ครับผมบอกเลยครับคันนี้ warranty ของตัวนิสสันยังไม่หมดนะจ๊ะเพราะรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นครับประกันนะครับในส่วนของ warranty ยังเหลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับต่อให้หมดนะครับเราแถม Extend Warranty ไปให้นะครับ Extend Warranty จะอยู่ที่จะให้ฟรี หนึ่ง ปี สองหมื่น โลครับรับรองว่าคันนี้จะมีประกันในส่วนของ warranty ตัวรถช่วยซับเข้าไปอีกนะครับถ้ามันหมดนะรับรองว่าคุณการันตีแล้วอุ่นใจได้เลยครับไมล์ก็ สองหมื่น นะครับมี warranty แถมให้อีกนะครับโถ จะดีไปไหนเนี่ยเทอร่า <laughs> ครับผมต่อไปครับในส่วนของใครที่อยากได้รถครับ ไม่ต้องมาถึงโชว์รูมครับ ซื้อรถกับเรานอนรออยู่เฉยๆ คันนี้ครับฟรีในส่วนของ door to door นะครับส่งถึงบ้านส่งถึงที่ส่งถึงมือคุณนะครับผมและยังพิเศษกว่านั้นครับ ก่อนเราจะส่งเราจะเคลือบแก้วแบบเซรามิกนะครับมูลค่าสูงถึง หมื่น บาทครับ ยังไม่พอครับผมในส่วนของแคมเปญออกรถ Terra หรือจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ของ Nissan อินเทลลิเจ้นท์ ช้อยส์ เอ็มเพอเรอร์ นะครับลุ้นรับมอไซค์ Scomadi Tecnica Black หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับ มอไซค์คลาสสิกสุดจ้าบของทาง Emperor ครับ ใครนะครับผมที่อยากจะขายรถกับเรา หรืออยากจะเทรดรถกับเรานะครับ เพื่อรถในส่วนของถ้าอยากออกคันนี้อ่ะคุณมีรถเก่านะครับ คุณอยากจะเทรดเพื่อจะออกคันนี้โหเรารับนะครับ เรารับรับรองว่าเราให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยนะครับโอนจริงมีเล่มจริงครับทางเรานะครับ ใครที่สนใจอยากจะขายอยากจะเทรดนะครับ โทรมาได้เบอร์ ศูนย์ แปด หก ครับ สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง นะจ๊ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของผู้บริหารของเรานะครับ คุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับ เรารองว่าคุณฉัตรชัยนะครับ ผู้บริหารของเราลงมารับซื้อด้วยตัวเองเนี่ยไม่มีการโอนลอยนะครับเรื่องทะเบียนนะครับ เราเช็คอย่างดีนะครับผมและที่สำคัญเราโอนเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับอาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากมาดูรถนะครับ สามารถมา test ได้ได้นะครับ โชว์รูมเรานะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ขอแค่คุณมาคุณเอาไปลองเลยนะครับ เอาไป test ได้รับรองว่าคุณจะหลงรัก Terra สองจุดสาม VL Energetic นะครับผมรับรองว่าถูกใจแน่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากดูรถในสต็อกของเรา ก็อย่าลืมครับ แฟนเพจของเราครับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ ขึ้นเลยนะตอนนี้นะครับต้องลากันจริง ๆ แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ